สวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับโก๋ต้อม Channel กันอีกแล้วนะผม มากันด้วยเรื่องกิจกรรมวันนี้นะผมเป็นที่ปวดหัวมากนะฮะหัวจะระเบิดเลยนะ <laughs> จัดไปนะผมมาเดี๋ยวเรามาดู กิจกรรมแรกเลยดีกว่านะผมกิจกรรมแรกนะฮะเนี่ยไอ้ดุกเจมนะไอ้ดุกเจมมากันนะเนี่ย เลือกกันบนนะคำทำนายจากดุกเจมนะผมกดคุยไปนะฮะขอบคุณปุ๊บจะได้กล่องดุกเจมมานะผม แล้วก็ข้อล่างนะผมแลกเปลี่ยนการ์ดคริสตัลนะก็คือเอาการ์ดสีที่เราไม่ใช้นะสมมติว่ามีเกินแล้วสมมติสีฟ้าเต็มหมดแล้วก็เอาสีฟ้ามาแลกเป็นกล่องส่วนไอ้กล่องพวกเนี้ยจะเอาไปเลือกได้นะผมว่าจะเอาสีอะไรนั่นเองนะฮะ ประมาณนั้นแล้วก็ไอ้กล่องนี่ที่ดุกได้ดุกเจมมานี่นะ เมื่อเปิดรับนะฮะจะได้นี่นะผม1 Fae Coin นะฮะ1 Star Rune แล้วก็50 Noland card นะผมแล้วก็ lucky coin 3อันนะฮะ แล้วก็มี quest ตรงนี้นะผมกลาง pond นี่นะ เนี่ย กดคุยไปเลยนะผม ทำไปเรื่อยๆนะเนี่ยมาให้วิ่งไปข้างล่างนะ เนี่ยให้วิ่งไปตรงที่ขายไม้ขาย rune นะผม เราวิ่งไปเลย วิ่งไปเลยนะผม นานๆจะมาทำ quest ทำกิจกรรมให้เพื่อนๆดูทีนะ บางคนไม่ใช่สายกิจกรรมนะโหแต่กิจกรรมนี้มันปวดหัวจริงๆนะเลยอยากเอามาให้ดูนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทำจะได้ทำง่ายขึ้นนะผม เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวพาไปทำอันที่ยากนะ ค้าใหม่ค้าใหม่ เตรียมพร้อมนี่จะส่งเราไปนะผม ส่งเราไปทำ quest ล่าง pond นะ มาฟังเพลงนั่นเองนะผม นี่นะผมมาถึงตรงนี้ละ อันนี้ง่ายนะผม quest นี้ง่ายไม่ปวดหัวเท่าไหร่นะ บางที quest มันยังไม่ขึ้นนะฮะก็อย่าเพิ่งวิ่งไปไหนนะรอจนกว่า quest จะขึ้นนะฮะ เดี๋ยวถ้ารอนานไปแล้วยังไม่ขึ้นก็ลองออกเข้าใหม่ดูนะผม มันก็ให้เก็บ นี่นะผมใบไม้สีเขียวนะ มิ้นนะมิ้น ให้เก็บมิ้นนะ5 ใบ เอาไปส่งที่ตัวเดิมนะครับผม นี่นะผม แล้วก็ส่งให้มันไปนะฮะ เอาน้ำดื่มนั่นเองนะเอามิ้นมาทำคั้นน้ำดื่มให้มันดื่มนะ นี่นะผม เราก็จะได้กล่องอาหารมานะผมนี่นะฮะ กล่องอาหารสูตรลับของหัวหน้าฮะเรากดใช้ไปเลย นี่นะผมมันก็จะได้ของมาประมาณนี้นะ แล้วก็ไอ้กล่องนี้นะผมไอ้กล่องสีน้ำตาลเนี่ยเรากดใช้ปุ๊บเห็นไหม มันจะแลกของขวัญนะผมเราเลือกอันไหนก็ได้นะเนี่ยเลือกอันไหนก็ได้ว่าได้ EXP เท่ากันนะ อันนี้เอาไปใช้ยังไงนี่พอเราแลกมาแล้วมันจะอยู่ในนี้นะผมเนี่ยเราอยู่ในนี้ เอาไปใช้ยังไงกดที่นี่นะฮะผม hotspot นี่นะแล้วก็เลือกไอเนี่ย hard with เนี่ยนะผม นี่มันเข้าสู่หน้าแมวนี่นะผมเนี่ยแล้วก็กดมอบของขวัญนะที่มุมซ้ายล่างเนี่ยกดมอบของขวัญเนี่ยแล้วส่งมาทั้งหมดเลยเพิ่มจะได้150แต้มนะผม ยังไม่หมดนะครับผมเพื่อนๆเสร็จตรงนี้แล้วอย่าเพิ่งออกนะเพื่อนๆต้องกดที่แมวนะเห็นพุงแมวป่ะเนี่ยผมชี้พุงแมวอยู่นะ เนี่ยตรงเนี้ยพุงแมวเนี่ย เรากดที่พุงแมวนะเนี่ยกดรัวๆเลยนะกดรัวๆย้ำๆๆๆๆไปเรื่อยๆนะผม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม กดรัวๆไปนะภายใน60วิเราต้องกดให้ได้60ครั้ง40ครั้งนะผม กดไปเรื่อยเนี่ย60ครั้งใน60วินะเนี่ย พอได้3อันเนี่ยคือหมดแล้วนะครบแล้วเนี่ยไม่มีแล้วกดต่อไปก็ไม่มีแล้วเราก็จะได้ของรางวัลตรงนี้มานะผม เนี่ย กดตรงที่พุงแมวนะเนี่ยกดที่พุงแมวที่ตัวแมวก็ได้นะกดให้มันขึ้นอย่างนี้นะแต่เห็นไหม กดให้มันขึ้นนะผม แล้วก็กดรัวๆมันก็จะได้ของรางวัลตรงนั้นนะแล้วก็จะได้แต้มหัวใจตรงนี้เป็น200นั่นเองนะอันนี้คือ1วันนะ อ่ะแล้วก็มาอีก quest หนึ่งนะผม อีก quest หนึ่ง quest ที่ ปวดหัวมากนะผมพูดเลยถ้าใครไม่ดูไกด์นี่พลาดอ่ะ เดินหาไงก็หาไม่เจอนะผม เดี๋ยวผมจะพาไปทำนะผมรับแผ่นซีดีก่อนนะช่วงนี้ใช้แผ่นซีดีเปลืองนะเพราะฝั่งบนกิว อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะผมเนี่ยอีก quest หนึ่งมันจะทำที่ได้ที่พอนเทล่านะผมรับได้ที่พอนเทล่านะ มันเป็น quest เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันขึ้นตรงไหนนะ เนี่ยผม กิจกรรมจะอยู่ใน hotspot นะผมแล้วกดเข้ามาที่หน้ามิกกี้เมาส์เนี่ยผม Journey of Dream เนี่ยครับผมเนี่ยเห็นไหมกิจกรรมเนี่ย มันบอกว่าวันที่1เดือน10นะผม19นาฬิกาเป็นต้นไปนะ จนถึงวันที่1เดือน12เวลาตี 5นะผม ให้มาเป็นนักผจญภัยนะหาสมบัตินะผม Hunter Journey นะผม เนี่ย ถ้ากดเข้าร่วมปุ๊บนี่นะอันนี้คืออันดับสูงสุดนะเนี่ย2คนที่ได้แต้มเต็มนะที่ได้คะแนนเต็มคือทำเร็วที่สุดนะผมจะได้120คะแนนนะ ใครที่อยู่ที่1นะผมใครที่ได้ที่1นะจะได้รับอันนี้นะผมเนี่ย ไอถุง Big Cat Coin เนี่ย 8,888 Big Cat Coin นะผม Big Cat Go Coin เนี่ยจะได้ 1,808 เลยนะ ที่เหลือก็แล้วแต่รางวัลถัดมาถัดมานะส่วนคนที่ได้อันดับบ๊วยๆก็จะได้พวกกล่องพวกนี้นะไอกล่องนี้จะได้ลาย quest อยู่แล้วนะผม อ่ะมาเราก็มาคุยกันเลยนะผม quest นี้นะผมรับครั้งแรกจะอยู่ที่พอนเทล่านะเนี่ยคำขอร้องของไนท์นะผมเนี่ยเช็ค เนี่ยผมจะอยู่มุมนี้นะเราไปเลย เราวิ่งไป วิ่งไปเลยนะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะผมเนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วกดคุยให้มันเลยนะครับผมแล้วก็ตอบได้นะ1 ID ต่อ1ตัวละครเท่านั้นนะผม เอาตัวไหนรับตัวนั้นจะทำได้แค่นั้นนะ นี่รับตุ๊กตาไว้นะมันจะเอาตุ๊กตาให้เราเอาตุ๊กตาไปให้สาวนะครับผมเนี่ยเสร็จปุ๊บมาให้ไปคอมมานโดนะ ให้ไปที่คอมมานโด แล้วก็ warp ไปคอมมานโดเลย ไปที่เมืองนะไปที่เมือง พอมาที่เมืองเสร็จปุ๊บเนี่ยมันบอกว่ากรุณาสำรวจนะครับผมตามหาเด็กผู้หญิงผมบลอนด์สวมเสื้อกระโปรงสีฟ้านะ แล้วถ่ายรูปยืนยันนะผมเนี่ยเราก็ต้องเปิดนี่นะผม 3D เนี่ยแล้วก็เดินหานะ ผู้หญิงกระโปรงสีฟ้านะนี่แต่ผมจะบอกจุดให้มันอยู่ตรงนี้นะผม นี่นะผมบลอนด์ชุดกระโปรงสีฟ้านะอยู่ตรงนี้นะแล้วกดคุยกับมันเลย นี่มันก็จะมีจุด quest ขึ้นให้ในแผนที่นะผม นี่นะ มันก็มาอยู่ในนี้นะผม แนะนำให้ปิดคนให้น้อยที่สุดนะผม ปิดคนให้น้อยที่สุดจะได้นี่ได้นะเนี่ยแล้วก็ยื่นตุ๊กตาให้ไปนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะตรงนี้ยังไม่มีอะไร เดี๋ยวจะยากตอนที่เราได้นี่นะอันนี้มันจะให้เราตามหาชุดกระโปรงต่างๆนะของเจ้าหญิงต่างๆเนี่ยเห็นนะ2 4 6 8 9ตัวนะมันให้เราหา9ตัวนะ วันนี้หาได้2ชุดนะผม นี่ครับผม ลายยังไม่มีอะไรขึ้นให้รอก่อนนะรอเหมือนผมเนี่ยเห็นไหม นี่นะผมเราก็ทำตาม quest ไปเรื่อยๆนะ ให้คุยอะไรก็คุยไปนะ เล่าเรื่อง นี่นะผมก็ให้คุยนี้ นี่นะผมได้รูปถ่ายมาแล้วนะ ไอ้รูปถ่ายนี้คืออะไรนะผมนี่รูปถ่ายนี้คือมันบอกว่าภาพที่สำคัญสำหรับเธอนะผม ไอซีเบก้าเนี่ยมันจะให้เราไปถ่ายรูป สถานที่ที่เราเห็นแบบนี้นะผมเนี่ย เราก็ต้องไปสถานที่นั้นนะผม เดินหาให้เจอนะ จริงๆไอ้คำอธิบายมันจะอยู่ในไอ้คำพูดเมื่อกี้นะผม มันจะอยู่ในคำพูดเมื่อกี้นะ ในรูปอ่ะเนี่ยเราก็ดูในรูปนะเนี่ยเห็นไหม ในรูปเนี่ยพอเรากดใช้ใช่ไหม เนี่ยมันจะมีรูปขึ้นมาให้เราดูนะฮะ อ้าวเดี๋ยว มันไม่ขึ้นให้ผมนะ เอาเป็นว่ารูปแรกอยู่ตรงนี้นะผม นี่นะรูปแรกอยู่หน้าบ้านนี้นะ กดถ่ายรูปไปเลยนะผมเนี่ย เห็นนะมันจะเห็นธงใบเรือนะเห็นบ้านนะกดถ่ายรูปไป นี่ได้แล้วนะผมรูปแรกนะ นี่นะผมจะดูให้ดูแผนที่นะรูปแรกอยู่ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้เลยนะรูปแรกนะจะได้ง่ายหน่อยนะผม เนี่ย พอเราถ่ายรูปเสร็จอะไรเสร็จนะแล้วก็เอาออกเดินทาง ยืนยัน มันก็จะให้เราไปทำภารกิจต่อมานะผม ภารกิจยืนยันนี่นะมันพอเข้ามาห้องนี้ใช่ไหมผมแล้วกดคุยกับนกสีฟ้านี่นะ พอกดคุยสีนกสีฟ้าปุ๊บเนี่ยเราเห็นลูกแก้ว5สีนะผมกับเสา5ต้นนะเราก็ไปเก็บลูกแก้วเลยนะผมกดคุยที่ลูกแก้วนะกดยืนยันเนี่ยเราก็จะแปลงร่างเป็นสีนั้นๆนะเราก็เอาลูกแก้วไปส่งที่เสานะ เห็นไหมมุมขวาล่างจะมีอันนี้อยู่นะเนี่ยไอ้ลูกกลมๆเนี่ยแล้วก็ลากมาใส่ที่เสาอย่างนี้ปุ๊บเท่ากับใส่ลูกแก้วลงเสาแล้วนะผม เนี่ยแล้วก็ไป นี่สีม่วง ไม่ต้องเรียงสีก็ได้นะผมไม่ต้องเรียงสีก็ได้นะ อันนี้สีม่วงเอามาส่งเนี่ยทำเหมือนเดิม นะ ม่วงแล้วสีเขียวสีเขียว อย่าหนีสิอย่าหนีอย่าหนียืนยัน นี่ผมเอาสีเขียวมาใส่ เหลือสีสุดท้ายโอ้ยังเหลืออีกสีนึงยืนยัน ไปใส่นะผม เหลือสีสุดท้ายนะ ยืนยันเป็นสีเหลือง แหมอย่างกับ Power Ranger นะ เสร็จปุ๊บนี่เห็นไหม นะเสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้ว พอทำแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมฮะมันก็จะให้เราไปคุยที่กล่องสมบัตินะผมเปิดหีบสมบัตินี่เปิดหีบสมบัติเพื่อที่จะเอาชุด ที่เรามาตามหานั่นเองนะ อันนี้คือชุดแรกนะผมเนี่ยชุดสีชมพูนี่คือชุดแรก เนี่ยรับไว้นะผมรวบรวม พอเราได้ชุดแรกมานะผมเราก็จะได้แต้มมาด้วยนะ เนี่ยมันก็จะบอกเบาะแสเนี่ยเจ้า นี่ทำนักสำรวจโกรธไม่ได้ง่ายจริงนะเนี่ย เพราะเป็นภัยที่ยังมีภาพอยู่ไม่รู้จะช่วยเจ้าได้หรือเปล่า ต้องมีภาพของซีเบก้านะผมอ่ะ โมนาน่าชอบมากชอบไม่พูดแต่สักหน่อยเนี่ยแล้วก็มาคุยที่รีเบคก้านี่นะไอซีเบคก้าออกเดินทางนะผมนี่นะ มันก็จะให้ภาพนี้มานะไอ้นี่โคตรยากเลยนะถ้าใครไม่รู้นี่คือโคตรยากเลยนะมันเป็นโคมไฟนั่นเองนะ เนี่ยมันก็จะบอกอยู่เนี่ยความสุขเรามาช่วยกันหาเบาะแสกันเถอะ ข้าจะเชียร์เจ้าสุดแรงถือว่ามันร่วมมือกันได้ฮ่าฮ่าเนี่ยมันก็จะให้นี้เห็นไหมเสร็จ quest แรกมันก็จะให้นี้มานะผม เนี่ยแล้วก็มากดที่จุดแดงๆนะจะได้ใบนี้ได้ใบ5ใบนะผม แล้วก็ได้คะแนนตรงนี้เพิ่มนะไปเพื่อไปหากล่องที่2นั่นเองนะ ดูคะแนนเรานะเห็นไหมเนี่ยเราทำช้าคะแนนเราได้20คะแนนเองเห็นไหม อันนี้คือคนที่ทำเสร็จคนแรกนะ คนที่ทำ quest เสร็จคนแรกจะได้คะแนนเยอะมากนะผม ตามลำดับคะแนนนะ เนี่ยตามลำดับคะแนนมันดูได้นะผม เนี่ย นะดูหน่อยวะ นี่เห็นไหมมันมีตั้งแต่วันที่1นะวันที่1 9 โมงเนี่ยออกเดินทางชุดกระโปรงใหม่ วันที่2ก็มีเห็นไหมมีจนถึงวันที่7เลยเห็นไหม เนี่ย ในเซิร์ฟเดียวกันทำภารกิจให้เสร็จตามลำดับที่กำหนดจะได้แต้มล่าสมบัติเห็นไหมอันดับ1จะได้100แต้มเห็นไหม อันดับ2ถึง5ที่สำเร็จจะได้40แต้ม อันดับ6ถึง10เนี่ยจะได้30แต้มนะ แล้วก็อันดับ11ขึ้นไปนะก็คือตั้งแต่เรา11ขึ้นไปเราได้20แต้มนั่นเองนะเมื่อสิ้นสุดกิจกรรมเห็นไหมอันดับที่1จะได้ เนี่ย โกคอนลัคกี้แบงนะ เนี่ยที่สุ่มออกมาได้99นั่นเองนะที่เหลือก็รางวัลตามทั่วไปนะผม ก็ประมาณนี้กิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะอ่ะไปดู มันให้รูปเรามาแล้วนะผม เบาะแสที่2นะคือรูปถ่ายรูปนี้นะเบาะแสที่2คือรูปถ่ายรูปนี้นี่เป็นรูปโคมไฟนะผม ง่ายๆเลยนะฮะผมไปเดินหาจนไก่ตาแตกนะหา map คอมโมโดหายังไงก็หาไม่เจอนะฮะเพราะมันไม่ได้อยู่คอมโมโดนั่นเองนะฮะ มันอยู่ที่ map นี้นะผมเดี๋ยวผมจะพา warp ไปนะ เดี๋ยวพา warp ไป นี่กดคุยที่คาฟ้าผม warp ไปเลยที่จูโน่นั่นเองนะ ที่เมืองจูโน่นะ warp ไปเลยนะ ที่เมืองจูโน่ นี่ครับผมไป ขวาบนนะฮะขวาบนจูโน่นั่นเองนะฮะ มันอยู่ในโบสถ์นะ ใน ลานแสดงนะลานแสดงที่เราไปเปลี่ยนอาชีพบาดแดนนะฮะ ที่เราไปเปลี่ยนอาชีพนั่นเองนะ แรกผมก็งงนะผมไปยึดติดกับ เมืองคอมโมโดมากเกินไปนะจริงๆแล้วมันไปได้ทั่วทุกมุมโลกนะทุกเมืองเลย สถานที่แต่ละที่เราเคยไปทั้งนั้นนะผม นี่เห็นไหมพอเรามาแล้วนะผมเราก็มายืนตรงกลางนี่เลยนะนี่กลางนี่เลยนะแล้วกดถ่ายรูปเลย กดถ่ายรูปนะผม นี่นะเห็นโคมไฟปะ เลื่อนลงมาให้สุดนะผมนี่เห็นโคมไฟแล้วนะผมกดถ่ายรูปเลยเนี่ยโคมไฟบนหัวเนี่ย ถ่ายรูปปุ๊บนี่นะเสร็จแล้ว แล้วเสร็จแล้วมันก็จะให้ไปคุยตรงนู้นนะผม นี่ให้มาคุยนะแสดงรูปภาพที่ถ่ายมานะครับผมจริงเหรอ นี่นะผมมานะมันก็จะมี quest นี้ทำอีกเหมือนเดิมนะเหมือนเมื่อกี้เลย กดเข้าไปเลย นี่นะผมมันก็จะมีกล่องกล่องกล่องมากมายนะฮะ เห็นแล้วเนี่ยมันก็จะอธิบายตรงนี้นะผมเพื่อนๆลองอ่านดูนะว่ามันอธิบายอะไรมั่งนะ เนี่ยแต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะเนี่ยเห็นไหมเขามี guideline มาให้แล้วนะผมสีแดง4เม็ดเท่ากับว่า เราต้องเนี่ยเห็นไหมสีแดง4เม็ดแล้วที่เสาจะมีอันนี้ขึ้นเห็นไหมเพื่อน เนี่ยที่เสาจะมีอันนี้ขึ้นนะ เพราะงั้นเราต้องหาสีเดียวกันให้ครบสีนะผม นี่นะผม เราก็ลองสุ่มเดินเดินดูนะฮะเราลองสุ่มเดินดูว่าสีไหนอยู่ตรงไหนแล้วก็มาเหยียบให้ครบสีนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวดูนะ นี่นะผม เราจะเหยียบสีไหนก็ได้นะผมเราก็ดูสีไปก่อนนะฮะ เราเหยียบสีนี้ก่อนก็แล้วกันนี้สีอะไร ลองดูซิอันนี้สีเหลืองนะสีเหลือง ลงสัตว์ก่อน สีเหลือง ดู อันนี้ก็สีเหลืองนะ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นลองเปลี่ยนดู ลองหาสุ่มๆดูนะผมแต่อันนี้คือผมรู้แล้วนะว่าสีไหนอยู่ไหนนะผมก็จะทำให้เพื่อนๆดูเลยนะ ที่เหยียบสีเพื่อนๆก็เหยียบตามผมไปเลยก็ได้นะเหยียบตามผมไปเลย เพื่อนๆเหยียบตามผมไปเลย อีกอันนึงอยู่ไหน มันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมสีเหลืองเสร็จแล้วนะผม เนี่ยเพื่อนๆก็เหยียบตามผมไปเลยนะ ต่อไปสีเขียว สีเขียวอยู่ตรงนี้ ถ้าเหยียบไม่ขึ้นนะครับผมถ้าเหยียบไม่ขึ้นก็ช่างมันนะไปเหยียบอันอื่นก่อน สีเขียวมาแล้ว นี่ขึ้นแล้วนะผมขึ้นแล้ว อันนึงอยู่ตรงนี้ นี่ อันสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะผม นี่นะสีเขียวเสร็จแล้ว รวดเร็วมากนะผมมางมอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงนะ <laughs> กว่าจะแล้วนะเป็นชั่วโมงนะอันนี้สีน้ำเงินเหยียบไม่ได้เหยียบไม่ได้เปลี่ยนอัน เหยียบไม่ได้ให้เปลี่ยนอันก่อนนะฮะ นี่แล้วจะกลับมาเหยียบได้นะ นี่เห็นไหม แล้วก็อันนี้นะผมสีน้ำเงินอยู่นี่ อีกอันนึงอยู่ข้างสีแดง อันอยู่ข้างสีแดงนะผม เห็นไหมเรียบร้อย ต่อไปก็สีม่วงนะผมสีม่วงนะ สีม่วงอยู่ตรงนี้นะ สีม่วง แล้วก็สีม่วงนะฮะ นี่แล้วก็ อีกอันหนึ่ง อยู่ทางโน้นสองอันคู่ นี่นะผมเสร็จแล้วนะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะผมเนี่ยอันนี้คือห้ามเหยียบนะไอ้สีฟ้าเนี่ยคือห้ามเหยียบนะเนี่ยไอ้กล่องเนี่ย สามสี่อันเนี้ยคือห้ามเหยียบเลยนะถ้าเหยียบเพื่อนๆต้องไปเริ่มใหม่นะผมไปเริ่มใหม่ดีกว่านะ เริ่มใหม่ก็คือกดล็อกออกแล้วเข้ามาใหม่นั่นเองนะเนี่ยแบบนี้เลย แล้วก็ผ่านนะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะผมเนี่ย เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ แบบนี้นะผม เพื่อนๆแคปรูปไปเลยนะ แคปรูปหรือจะหยุดคลิปดูไว้ก็ได้นะผมเนี่ยเดินตามนี้เลยนะ สีนี้ไอ้กล่องสี่เหลี่ยมที่ผมไม่เหยียบเนี่ยคือห้ามเหยียบนะผมถ้าเหยียบแล้วสีอื่นมันจะไม่ออกนั่นเองนะฮะ สีอื่นมันจะไม่ออกนั่นเองนะเราก็ห้ามเหยียบนะเนี่ยแล้ว ก็จะประมาณนี้นะเนี่ยผมขึ้นรูปมาให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมย่อรูปมาให้หน่อยแล้วกัน อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแป๊บนึงอ่ะเพื่อนๆหยุดคลิปดูเอานะผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำคลิปทำ quest ต่อนะฮะ โอเค ไม่มี นี่มันจะให้เก็บชุดสีฟ้านะผมนี่ได้ชุดสีฟ้าแล้ว คุยต่อนะฮะ นี่มันจะให้ เบาะแสที่3นะคือภาพถ่ายนี้นะผมเนี่ย สปริงนะผมสปริงก้า ชาวิ่งโฟโต้นะผมรูปถ่ายของนี่ตอนเด็กนะผม ไม่มีปัญหา นี่โอกาสแบบนี้จะ วางปรากฏตัวออกมา แล้วเจอกันนักผจญภัยนี่นะก็ได้กล่องไม้กล่องหนึ่งนะผม ไอ้กล่องเป็น2กล่องนะกดเปิดเลย นี่นะผมไอ้นี่เราก็แล้วแต่เราจะเลือกนะว่าจะเอาอะไรนะฮะแต่ผมเอานี้นะ ตู้รวมนั่นเองนะ ส่วนนี้นะผมภาพเนี่ยเห็นว่ามันเขียนว่ารูปภาพถ่ายตอนนี้เดินทางกับคนสำคัญ วันที่2นะถึงจะใช้ได้นะผมอันนี้วันที่2นะแต่ผมอ่ะรู้แล้วผมเห็นภาพอ่ะผมรู้เลยว่ามันไปที่ไหนนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปนะผม ไปดูไว้ก่อนเลยนะ พาเพื่อนๆไปดูไว้ก่อนเลย นี่ เปลี่ยนนี้ก่อน นี่นะผมเพื่อนๆว้าไปที่แมปนี้นะผมมอล็อกนะ แล้วเลือกเนี่ย ซองลัดดินเสิร์ตนะผมเนี่ย ไอ้ดินเสิร์ตนะไอ้แมปพีโอนี่นั่นเองนะฮะ ที่ผมจำได้เพราะผมเคยมาถ่ายรูปใส่สมุดนั่นเองนะฮะนี่ว่าเดินมาตรงนี้เลยนะผมเนี่ย ตรงนี้นะมันจะอยู่ตรงนี้ ผมจำได้นะตอนนั้นมาถ่ายรูป เก็บเนี่ยบ่อน้ำนี้นะผม นี่เลยบ่อน้ำนี้เลยเพื่อน ลองดูนะว่าใช่ไหม ดูนะ เห็นไหมเพื่อนเนี่ยชัดเลยเหมือนในรูปเป๊ะ เหมือนในรูปเป๊ะเลยเห็นไหม เพราะนั้นก็ตรงนี้นะผมของวันพรุ่งนี้นะ ของวันพรุ่งนี้ เพื่อนๆคนไหนที่เดินตารางสีไม่ถูกนะผมหยุดคลิปแล้วก็เดินตามรูปภาพที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะผม ก็ประมาณนี้นะวันนี้ก็ ทำคลิปให้ดูแค่นี้นะผมมันหมดแล้วนะมันไปต่อไม่ได้แล้ว ที่เหลือก็พรุ่งนี้นะผมพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลามาทำให้ดูหรือเปล่านะฮะลองมั่วๆกันไปดูนะฮะ โอเคถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะผมฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าพรุ่งนี้จะยากไหมนะฮะจะมีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่านะฮะถ้าผมว่างผมจะทำคลิปให้ดูนะฮะผม ถ้า เพื่อนๆคนไหนไม่รู้ว่าจะดูตรงไหนดูอะไรยังไงนะผมไปดูในเพจก็ได้นะฮะ คนในเพจเขาก็จะบอกกันอยู่นั่นเองนะฮะ ลองศึกษาดูนะผมหรือจะอ่านหน้าโลกก็ได้นะเวลาเขาพิมพ์คุยกันอะไรเงี้ยนะลองดูนะผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้ลากันแต่เพียงเท่านี้นะฮะ See you นะผมสวัสดีครับ